สบายดีเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็จะพาทุกคนมาหว่านแหเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหนองละ มีปลาอยู่บ่เนาะ มาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิได้หลายปานใด ไปติดตามนำกันเลยเนาะ ไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใดนั้น เรียบร้อยพี่น้อง งมเลย มานพี่น้อง มาน มาน
ได้บ่ ตัวใหญ่บ่
มานแล้ว มานแล้ว
ตัวใหญ่บ่
เออ เอา
ให้รุดเลย
นี่ โตอีกโต นี่ไซส์งามเลย
เออ นี่
สวยๆ เลย
ครับ
ไป เรียบร้อย มานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ชิบหายแล้วงานนี้ โอ้ ได้หลาย ได้หลาย โอ้ ไซส์สวยเลย ตัวงามๆ เลย โอ้ โอ้ ปลาเข็งเนาะ โอ้ พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ โอ้ อาหาร
ว่าคอนเทนต์นี่โคตรยอมเลย ข้าวสิบ่ได้กินแล้วมื้อนี้ บ่กินข้าวแล้ว กินแต่คอนเทนต์นั่นแหละ
โอ้ โอ้ ตั๊กแตน มาฮอดนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยนาดีทำคลิปต่อไปด้วยนำเด้อครับ